วิธีการที่ จะทำให้พวกเราบรรลุธรรมโดยฉับพลัน คำว่าบรรลุธรรมหมายถึงว่า จิตของพวกเราทวนกระแสกลับคืนสู่ธาตุบริสุทธิ์ของตน ตอนนี้จิตพวกเราไปอาศัยจิตตสังขารแล้วจิตตสังขารก็ไปให้ค่ากับรูปธรรม เรียกว่าส่งจิตออกไปภายนอกเรื่อยๆ พวกเราต้องทวนกระแสกลับมาโดยการเห็นว่าทั้งรูปธรรม และนามธรรม คือทั้งกายนี้ใจนี้ มันไม่มีอะไรเลยที่มีตัวตนอยู่จริง อาจารย์จะพาพวกเราเห็นความเป็นอนัตตาของขันธ์ห้า พวกเราต้องน้อมตามดีๆ ธรรมะวันนี้จะเป็นธรรมะที่ จะเป็น มรรคผลนิพพานให้แก่ผู้ที่ปรารถนา ใครที่ปรารถนาที่จะได้มรรคผลน้อมตามอย่างเดียวเลยนะ พวกเรา กำหนด รับรู้ถึงเสียงพระอาจารย์ตอนนี้ ให้พวกเรากำหนดรู้ถึงเสียงของพระอาจารย์ ให้ตั้งความรู้สึกรับรู้ถึงเสียงของพระอาจารย์ที่กำลังดังอยู่ตอนนี้ให้อยู่กับเสียงนี้อย่างเดียว ให้ตั้งความรู้สึกอยู่กับเสียงนี้ เมื่อพวกเราตั้งความรู้สึกรับรู้ถึงเสียงนี้อยู่ตอนนี้ พวกเราจะเริ่ม ตั้งมั่นอยู่กับเสียงนี้ พวกเราจะเริ่มเห็นว่า เสียงนี้มันดังอยู่กึ่งกลางจิตของพวกเรา มันดังอยู่กึ่งกลางจิต ลึกๆอยู่ตรงหน้าอก พวกเรายังลงไปดีๆ เราจะเห็นว่า เสียงของพระอาจารย์ตอนนี้มันกำลังดังอยู่กึ่งกลางจิตของพวกเรา จิตของพวกเราก็กำลังตั้งมั่นอยู่กับเสียงนี้ กำลังรับรู้ถึงเสียงนี้ชัดเจนอยู่ภายใน เมื่อพวกเรา รู้ถึงเสียงนี้ อยู่ภายใน พวกเรามองลงมาตรงๆ มองลงมาที่เสียงนี้ พวกเรา จะเห็นว่าเสียงนี้ไม่มีรูปร่าง ใครเห็นได้ว่าเสียงนี้ไม่มีรูปร่าง มันเป็นเพียงอาการบางอย่าง ที่พูดไม่ได้ ตอนนี้จิตพวกเรากำลังตั้งมั่นอยู่กับเสียงนี้ มันไม่มีความคิดปรุงแต่งใดๆ ณ ขณะนี้ มันมีแต่รู้ถึงเสียงนี้อยู่ เสียงนี้ปรากฏให้รู้อยู่ เรามองลงมาที่เสียงนี้เลยเราจะเห็นว่าเสียงนี้เป็นเพียงอาการบางอย่างที่พูดไม่ได้ ใครเห็นชัดเจนได้อย่างนี้ว่าอาการนี้มันเป็นอะไรบางอย่างแค่นั้นเอง มันไม่มีชื่อเสียงเรียงนามว่าเป็นเสียงด้วยซ้ำ มันเป็นเพียงอะไรบางอย่าง ขณะที่รู้อยู่นี้ สังเกตดูอาการที่กำลังรู้อยู่นี้ อาการที่รู้อยู่นี้มันรู้อยู่ไหนก็ไม่รู้ มันเหมือนความว่างเปล่าที่กำลังรับรู้อยู่ มองลงมาตรงๆเลย เราจะเห็นว่าอาการรับรู้นี้ มันรู้ด้วยตัวของมันเอง ใครเห็นได้บ้างว่ามันรู้ของมันเอง และเสียงนี้มันก็มากระทบของมันเอง ใครเห็นชัดบ้างว่าทั้งหมดนี้มันทำงานของมันเอง เราอยู่ไหน เสียงนี้เมื่อมากระทบมันก็รู้ พอสิ้นเสียง มันก็สลายหายไปไม่เหลืออะไร พอมีเสียง มันก็รู้ขึ้นมาใหม่ เป็นคำ เป็นคำ เห็นไหมว่ามันรู้ของมันเอง แล้วมันก็ว่างเปล่าของมันเอง เราอยู่ไหน พวกเราไม่ต้องไปใช้ความคิดอะไร พวกเราเพียงแต่รู้ลงไปตรงๆ ใช้แต่ความรู้สึก รู้ลงไปตรงๆ ไม่ต้องใช้สมอง ไม่ต้องใช้ความคิด ใช้แต่ความรู้สึกรับรู้ลงไปตรงๆ มองลงไปตรงๆ ว่าเสียงนี้ มันเป็นเพียงอะไรบางอย่าง ปรากฏ ว่างเปล่า มากระทบ ว่างเปล่า อาการรับรู้ก็กำลังรับรู้ แล้วก็ว่างเปล่า ทั้งเสียง ทั้งอาการรู้ปรากฏพร้อมกัน สลายไปพร้อมกัน เขาทำหน้าที่ของเขาเอง เขารู้ของเขาเอง เขามากระทบของเขาเอง แล้วก็ว่างเปล่า เราอยู่ไหน เห็นไหมว่าธรรมชาตินี้ มันไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของของเราเลย พระพุทธเจ้าถึงบอกว่า ทั้งผู้รู้ ทั้งสิ่งถูกรู้ ทั้งรูปธรรมนามธรรมนี้ ก็ล้วนแล้วแต่ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา ใครเห็นแจ้งได้บ้างว่าไม่มีอะไรเป็นเรา นี่คือกรณีที่หนึ่ง ทีนี้น้อม กำหนดเหมือนเดิมให้อยู่กับเสียงพระอาจารย์อยู่อย่างนี้ ให้ตั้งความรู้สึกรับรู้ถึงเสียงพระอาจารย์อยู่ตอนนี้ เสียงที่ปรากฏนี้ พวกเราลบมันทิ้งไป ลบเสียงที่มากระทบนี้ทิ้งไป พวกเราเห็นถึงความว่างเปล่าไหม ลบความว่างเปล่าที่อยู่ต่อหน้านี้ทิ้งไปด้วย เหลืออะไรอีก ขณะที่รู้อยู่นี้ ลบอาการรู้นี้ทิ้งไปด้วย เหลืออะไรอีก ขณะที่เข้าใจอยู่ตอนนี้ ลบความเข้าใจนี้ทิ้งไปด้วย เหลืออะไรอีก พวกเราจะเห็นว่า มันไม่เหลืออะไรเลยที่เป็นเราสักอย่าง ไม่มีทั้งผู้รู้ ไม่มีทั้งสิ่งถูกรู้ ไม่มีแม้กระทั่งความรู้ความเข้าใจใดๆด้วย พวกเรานึกภาพ ร่างกายของพวกเราเกิดขึ้นมาครั้งแรก เป็นก้อนลูกแก้วใสๆ บริสุทธิ์มาก พวกเรานึกถึงภาพลูกแก้วใสๆ บริสุทธิ์อยู่ตอนหน้า นี่คือ จิตของพวกเราได้มาเกิดครั้งแรก เป็นก้อนลูกแก้วใสๆ พวกเราเพิก พวกเราลบลูกแก้วนี้ทิ้งไป เหลืออะไร เหลือความว่างเปล่า ลบความว่างเปล่านี้ทิ้งไป เหลืออะไรอีก อาการรู้อยู่ตอนนี้ ลบมันทิ้งไปด้วย เหลืออะไรอีก ความเข้าใจตอนนี้ ลบมันทิ้งไปด้วย เหลืออะไรอีก เห็นไหมว่ามันไม่มีอะไรเหลือเลยสักอย่าง เราอยู่ไหน